มาแล้วครับล็อตที่ 3 เปิดวันโอนเงิน รีบเช็คด่วนว่าวันที่เท่าไรกันบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้นะครับ14 เมษายน 2563 นะครับกระทรวงการคลังก็ได้เปิดนะครับวันโอนเงินล็อตที่3นะครับรีบมาเช็คกันด่วนเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะครับหลายคนก็ยังรอสถานะนะครับที่ขึ้นว่ารอตรวจสอบอยู่นะครับตรงนี้มีลุ้น 50-50 นะครับนายเอกขอบอกไว้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าความเป็นมาของในเรื่องนี้มีต้นตอมาอย่างไรบ้างนะครับ นะครับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นล็อตแรกนะครับก็คือล็อตที่1นะครับก็มีการโอนเงินเนี่ยนะครับให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับขอเยียวยา 5,000 บาทเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019 หรือเรียกว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับที่มีการออกพระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับในการปิดสถานที่ต่างๆก็เลยทำให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจและก็การทำงานของพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะครับตรงนี้ก็มีการให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 28 นะครับและหลังจากนั้น 7 วันทำการนะครับระบบ AI ระบบเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ก็ได้เปิดการโอนเงินให้กับพ่อพี่แม่ป้าที่ผ่านเกณฑ์ในล็อตแรกเนี่ยนะครับเข้าไปในบัญชีนะครับที่ได้ลงทะเบียนไว้นั่นเองนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เนี่ยโอนมาเรื่อยๆนะครับวันละแสนกว่า 2-3 แสนอะไรก็ว่าไปรวมเสร็จทั้งสิ้นเนี่ยเบ็ดเสร็จในล็อตแรกเนี่ยนะครับมีคนที่จะได้รับจริงๆเนี่ย 1.6 ล้านคนนะครับแต่มันก็ได้แค่ 1.4 ล้านคนก็เพราะว่า มีการแจ้งเลขบัญชีที่ชื่อบัญชีเนี่ยนะครับไม่ตรงกับชื่อที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์นะครับตรงนี้นายเอกก็ต้องขอแจ้งไว้ว่ามีขาดไปอีก 200,000 รายนะครับตรงนี้จริงๆกระทรวงการคลังเนี่ยให้ผ่านแล้วนะครับสำหรับคนที่ชื่อบัญชีไม่ตรงก็ให้ไปแจ้งเปิดบัญชีใหม่แล้วก็ อาจจะทำชื่อแจ้งชื่ออะไรให้ตรงกับเลขบัตรประชาชนตรงกับชื่อประชาชนนะครับที่อยู่ในบัตรนั่นเองนะครับตรงนี้ทางง่ายที่สุดทางธนาคารกรุงไทยก็ขอชี้แจงมาว่าให้ท่านเนี่ยไปเพิ่มข้อมูลแล้วก็แจ้งเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีต่างๆการเปลี่ยนแปลงชื่อบัญชีต่างๆเนี่ยให้แล้วเสร็จภายใน10วันหลังจากที่ท่านได้รับ SMS หรือหลังจากที่ท่านเช็คสถานะแล้วนั่นเองนะครับนี่นะครับก็เป็นเรื่องของล็อตแรกนะครับล็อตที่2ก็คือโอนมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับมาเป็นวันที่13และวันที่14วันที่14ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับเนี่ยนะครับล็อตที่2นี้นะครับก็โอนให้ได้ 300,000 รายนะครับในวันที่13โอนให้ได้อีก 300,000 รายในวันที่14ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับช่วงเช้านี้นะครับคนที่ได้ก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีไปแล้วนะครับแต่ถ้ารอช่วงบ่ายช่วงสายคือไม่มีแล้วนะครับใครที่ไม่ได้รับเงินในช่วงเช้านะครับก็ถือว่าท่านเนี่ยไม่ได้รับเงินแล้วก็ต้องรอต่อไปในล็อตที่3นะครับถัดไปก็จะเป็นล็อตที่3นะครับมีการกำหนดมาคร่าวๆแล้วนะครับอันนี้จะเป็น กำหนดการคร่าวๆนะครับว่าเมื่อมีการตรวจสอบเนี่ย ใน7วันเนี่ยอันนี้ก็ให้หลังมา14วันนะครับจากหลังที่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับเราไม่ทิ้งกันในวันที่28นับมาณถึงวันที่16เนี่ยนะครับก็รวมทั้งสิ้นเนี่ย14วันนะครับตรงนี้ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะครับก็อยากจะทราบว่าในการโอนเงินต่างๆเนี่ยเมื่อไรจะโอนให้เสร็จนะครับอยากจะให้เสร็จเร็วๆเพราะว่าเราเดือดร้อนกันจริงๆนะครับมันรอไม่ได้นะครับบางคนเหลือเงินติดตัวเพียงแค่40บาทนะครับในการใช้ชีวิตอีก3เดือนข้างหน้าน่ะจะทำอย่างไรเงินก้อนนี้ถึงสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องอย่างจริงจังเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีการโอนให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่16และวันที่17นะครับแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการตรงนี้ได้นะครับแล้วแต่นะครับกรณีของกระทรวงการคลังว่าท่านเนี่ยจะมีการปรับหรือเปลี่ยนนะครับอย่างไรนะครับทีนี้สำหรับคนที่มีสถานะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินนะครับขึ้นมาแล้วว่าได้เงินแล้วแต่ว่าบัญชีนะครับยังไม่มีเงินโอนเข้ามาทางธนาคารกรุงไทยก็ได้แจ้งไว้แล้วนะครับว่าน่าจะมาได้ในล็อตที่3นี่แหละนะครับถ้าวันที่14ท่านยังไม่ได้ท่านก็จะมาได้ในล็อตที่3นี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ขึ้นสถานะสีเขียวนะครับและสำหรับคนที่ขึ้นสถานะบอกว่าให้เพิ่มเติมข้อมูลกับคนที่เปลี่ยนแปลงเลขบัญชีนะครับล็อตที่3นี้ยังไม่ได้นะครับท่านจะไปได้ในช่วงสิ้นเดือนเลยนะครับเพราะมันจะมีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับจากที่ท่านได้ส่งข้อมูลเข้าไปนะครับในวันที่11และวันที่12ที่ผ่านมานะครับก็มีการกรอกข้อมูลกันไปแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เข้าใจกระจ่างชัดกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนทุกท่านนะครับ ตรงนี้ก็ดูจากภาพได้เลยนะครับ วันที่ 16 โอนไม่ต่ำกว่า 300,000 ราย วันที่ 17 โอนไม่ต่ำกว่า 300,000 ราย ตัวเลขตรงนี้นะครับ ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวเลขที่แน่ชัดออกมาเมื่อไหร่นายเอกจะมาแจ้งให้ทันทีนะครับ คาดว่าระยะเวลาน่าจะใกล้เคียงกันในวันที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ ในเรื่องของคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวทาง กระทรวงการคลังนะครับท่านเนี่ยจะทำ ปุ่มออกมานะครับ เพื่อให้ คนที่ไม่ผ่านนะครับ คนที่โดนปัดตกไปนะครับ โดยการพิจารณาของ AI อาจจะมีการผิดพลาดนะครับ จากข้อมูลที่ไม่มีการอัปเดตนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับทางข้อมูลฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยกระทรวงการคลังได้ไปเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็เลยตรวจสอบว่ามีพี่น้องที่เป็นเกษตรเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้มีการแก้ไขแล้วนะครับ จะมีการทำปุ่มและเมนูนะครับให้ไปยื่นเรื่องได้นะครับสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ แต่คุณสมบัติเนี่ยตรงและพร้อมทั้งหมดเลยนะครับ บางทีระบบอาจจะตรวจสอบนะครับไม่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอให้ช่วยเหลือกันนะครับสำหรับกระทรวงการคลังก็ยินดีนะครับที่จะรับฟังพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ท่านลวรณก็ได้ออกมาแจ้งแล้วนะครับว่าภายในวันที่ 19 20 21 นี่แหละนะครับ น่าจะเร็วที่สุดเนี่ยคือวันที่ 19 เมนูนี้จะมีการปรากฏขึ้นมาที่หน้าเว็บไซต์อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้นายเอกทำเป็นกราฟิกไว้ให้ดูก่อนนะครับ ว่าปุ่มอาจจะเป็นสีนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้สีมันมีใช้เกือบจะหมดทุกสีแล้วนะครับสำหรับรูปแบบ interface หน้าเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะทำให้มันแตกต่างกันเพิ่มขึ้นนะครับนายเอกก็เลยหยิบยกว่าใช้สีม่วงๆชมพูนะครับ ตรงนี้นะครับก็ดูเป็น หวานเย็นดีนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะชัดเจนดีนะครับ ก็อาจจะมีข้อความหรือชื่อของปุ่มเนี่ยอาจจะไม่เหมือนอย่างที่ผมทำเป็นตัวอย่างนี้ไว้ก็เป็นได้นะครับ ตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่นะครับนะครับ ก็ ถ้าเห็นแบบนี้ก็น่าจะทำความเข้าใจกันได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ต้องรอกันอีกทีนึงครับสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ยังมีโอกาสนะครับในการยื่นอุทธรณ์นะครับในเรื่องนี้นะครับ และก็ต้องขอฝากกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนทุกท่านนะครับ คนที่เป็นอาชีพ ก่อสร้างก็สามารถยื่นได้นะครับในเรื่องนี้นะครับ ท่านอุตมะประชุมกันวันนี้เองนะครับ ช่วงเย็นๆนี้ก็น่าจะทราบผลว่าคนที่เป็นอาชีพก่อสร้างเนี่ยจะยังไงนะครับ จะเป็นลูกผีลูกคนหรือจะยังไงต่อไปนะครับ แต่ที่ได้แนวทางมาน่าจะมีการจัดสรรงบประมาณให้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่มีอาชีพก่อสร้างจะช่วยเยียวยาอย่างแน่นอน เพราะตอนที่พระราชกำหนดเนี่ยออกไปนะครับ เป็นมันฉุกเฉินจริงๆ แล้วทีนี้ในการ ออกในเรื่องของอาชีพไปต่างๆเนี่ยบางอาชีพยังไม่ครอบคลุมนะครับตรงนี้ก็ถือว่าพี่น้องก่อสร้างเนี่ยได้รับผลกระทบจริงๆนะครับนี่นะครับ วันนี้ตอนเย็นน่าจะมีความคืบหน้าเดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้าอย่างไรนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็จะนำมานำเสนอให้กับพ่อพี่แม่ป้าได้รับทราบอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและก็ข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าเมื่อวานแน่นอนนะครับก็ขอให้สู้กันต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีแรงสู้ต่อไปนะครับเกิดเป็นคนแล้ว ต้องสู้ให้จนถึงที่สุดนะครับ ถ้าล้มแล้วก็ลุกได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนตั้งสติให้ดีนะครับผ่านพ้นวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ขอให้ได้รับเงิน 5,000 กันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ